การแต่งงานเป็นเหมือนการสร้างบ้านมากกว่าการซื้อบ้านสำเร็จรูป ในการสร้างบ้านเองเราก็ต้องเริ่มจากศูนย์เราค่อยๆสร้างบ้านทีละส่วนจนมันสร้างเสร็จในที่สุดแต่บ้านสำเร็จรูปก็พร้อมให้เราเข้าไปอยู่ตั้งแต่แรกเลยเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือความสัมพันธ์ในการแต่งงานเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติมันเป็นสิ่งที่เราต้องทุ่มเท เสียสละปฏิเสธตัวเองและแสดงความรักเหมือนพระเยซูแสดงความรักให้กับเราก่อนถ้าคริสเตียนเรามองว่าการแต่งงานเป็นเหมือนการซื้อบ้านสำเร็จรูปเนี่ยเราก็คงจะผิดหวังเมื่อเราพบว่าชีวิตคู่ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดหรือพบว่าคู่พระพรของเรามีข้อบกพร่องที่เราไม่ได้สังเกตในตอนแรกที่เราแต่งงานใหม่ๆแต่เมื่อเรามองชีวิตคู่เหมือนการสร้างบ้านเนี่ยเราคงจะเข้าใจและคาดหวังได้ว่ามีอุปสรรคที่ต้องเผชิญมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขและมีสิ่งมากมายที่เราจะต้องทำเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของเราและเราทำทั้งหมดนี้เพื่อจะได้สะท้อนภาพความสัมพันธ์ระหว่างพระเยซูผู้เป็นเจ้าบ่าวกับคริสตจักรผู้เป็นเจ้าสาวนะครับนี่คือความหมายที่แท้จริงของการแต่งงานนะครับเอเฟซัสบทที่ห้านะครับท้ายบทที่ห้าเนี่ยอาจารย์เปาโลได้เขียนไว้ว่าเพราะเหตุนี้เองผู้ชายจะละบิดามารดาไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันอันนี้อาจารย์เปาโลอ้างอิงมาจากปฐมกาลบทที่สองข้อยี่สิบสี่แล้วท่านก็พูดต่อว่าความล้ำลึกในเรื่องนี้สำคัญและข้าพเจ้าเข้าใจว่าหมายถึงพระคริสต์และคริสตจักรการที่ชายคนหนึ่งจะไปอยู่กับภรรยาของเขาและทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยหลักๆแล้วนะครับกำลังสื่อสารถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระเยซูกับคริสตจักรเราได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในฝ่ายจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นนะครับการแต่งงานเป็นภาพสะท้อนเป็นเงาเป็นแบบจำลองของความสัมพันธ์ระหว่างพระเยซูและเจ้าสาวของพระองค์คือคริสตจักรนั่นเองอยากจะหนุนใจให้เราไม่ยอมแพ้นะครับแต่ให้เราทำงานหนักโดยพระคุณของพระเจ้าที่จะสะท้อนภาพความสัมพันธ์ระหว่างพระเยซูกับคริสตจักรพระเยซูเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำของคริสตจักรยอมรักและเสียสละเพื่อภรรยาเพื่อคริสตจักรส่วนภรรยาก็ให้เกียรติและยอมเชื่อฟังสามีนะครับเมื่อเราทำสิ่งนี้อย่างถูกต้องนะครับเราก็กำลังฉายภาพพระเยซูกับคริสตจักรอย่างถูกต้องก็ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนนะครับผมเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมแต่งงานมาสิบสามปีแล้วแล้วก็เข้าใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายขอพระเจ้าช่วยให้เราที่จะปฏิเสธตัวเองนะครับปฏิเสธตัวเองเพื่อพระเกียรติของพระเจ้าและประโยชน์ของคู่พระพรของเรานะครับ